สวัสดีค่ะ คุยกันหลังเกมกับมะนาวเด็กหงส์ค่ะ จบกันไปแล้วสำหรับเกมนัดที่ สามสิบสี่ ของลิเวอร์พูลที่หงส์แดงลิเวอร์พูลเราบุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลได้ที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ค่ะ ถึงแม้ว่าจะได้สกอร์เพียง หนึ่ง ลูก แต่เราคว้า สาม แต้มสำคัญกลับมาได้ นี่ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะคะ โดยก่อนเกมเจอร์เก้นคล็อปก็ได้จัดทัพนะคะ ได้มีการ rotation นักเตะถึง ห้า ตำแหน่งกันเลยทีเดียวนะ ก็ได้ทำการพักเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโกนาเต้ ติอาโก ฟาบินโย รวมไปถึงซาร่า ใช้โกเมสเล่นในตำแหน่งแบ็คขวา แล้วก็มาติปจับคู่กับฟานไดในเซนเตอร์แบ็กแดนกลางก็ใช้เป็นเฮนเดอร์สัน มิลเนอร์ เกอิต้านะคะสามแดนหน้ามาเน่ ดิอาโชตาโดยที่เปิดครึ่งแรกมานะคะ ต้องบอกว่า โอ้โห ชื่นชมนิวคาสเซิลมากๆเลย วันนี้ก็เปิดหน้าแรกมาบุกหนักใส่ลิเวอร์พูลเลยนะคะ press หนักมาก คือมีความกล้าเล่นกล้าได้กล้าเสียนะคะ ครึ่งแรกเนี่ยก็เป็นฝั่งที่ลิเวอร์พูลครองเกมได้ ลิเวอร์พูลก็ได้ประตูขึ้นนำไวด้วยในนาทีที่ สิบเก้า จากลูกยิงของนาบีเกอิต้า จากจังหวะที่โชตาจ่ายทะลุช่องให้กับนาบีเกอิต้า นาบีก็หลอกคู่แข่งก่อนจะซัดด้วยซ้ายล่อเต็มข้อกันไปเลยค่ะ ลูกนี้สวยมากๆลิเวอร์พูลนำ หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็พยายามให้ได้ลูกสองนะคะ แต่ก็ไม่สามารถเป็นประตูได้เลย ในขณะที่เกมโต้กลับของนิวคาสเซิลเนี่ยลิเวอร์พูลโหกินได้เรียบเลยนะคะ คือไม่ค่อยเปิดโอกาสให้กับนิวคาสเซิลได้ขึ้นไปทำประตูได้เลย และก็จบครึ่งแรกกันด้วยสกอร์นี้ลิเวอร์พูลนำอยู่ หนึ่งศูนย์ เปิดครึ่งหลังมาเนี่ยก็พอได้ให้นิวคาสเซิลเนี่ยเขามีโอกาสเขาทำได้บ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรหวาดเสียวเท่าไหร่ เพราะว่าแนวรับของลิเวอร์พูลเนี่ยก็เช็คล้ำหน้ากันได้ดีมาก คือลูกล้ำหน้าของนิวคาสเซิลนี่เยอะมากเลยนะคะในเกมนี้ลิเวอร์พูลก็ขึงกันต่อไปค่ะ คือโอกาสที่จะมีลูกสองเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ คือแบบเสียดายมากนะ จริงๆสกอร์หนึ่งลูกมันก็โอเคแหละ แต่คือโอกาสมันเยอะไง เยอะซะจนแบบเออทำไมไม่ได้ลูกสองอะไรเงี้ย หลังจากนั้นก็คือไม่มีสกอร์เพิ่มค่ะ ลิเวอร์พูลสามารถบุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลได้ที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ สามารถเก็บ สาม แต้มได้นะคะ สาม แต้มนี้สำคัญมากๆเลย เพราะว่าตอนนี้ก็ขอภาวนาให้ซิตี้สะดุดบ้างนะคะ สำหรับใครที่คิดเห็นยังไงกับเกมนี้ก็คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ